สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาฟังเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับประธานบริษัท Indeem นะคะ แล้วก็ทีมผู้บริหาร Indeem นะคะว่ามีใครบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อโอ Indeem นะคะ ชื่อจริงก็นางสาวสุลาวรรณศรีขุนปานะคะ Indeem ก็อยู่ภายใต้การดูแลการบริหารโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ ซึ่งคุณก้องเองก็ เป็นทั้งดารานักแสดงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ซึ่งคุณก้องเองก็ยังเป็นพิธีกรในรายการนั้นด้วยนะคะ ทางช่อง Workpoint นะคะ แล้วก็คุณก้องเองก็ยังเป็นประธานบริษัท Mushroom Television นะคะ ซึ่ง เป็นบริษัทที่ ผลิตรายการโทรทัศน์นะคะ แล้วก็สื่อโฆษณาต่างๆมากมายหลายร้อยรายการเลยนะคะ คุณก้องเองก็ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในสื่อโทรทัศน์นะคะ ส่วนทีมผู้บริหาร Indeem นะคะ ก็มีอยู่หลายท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณตรงนะคะ หม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะคะ คุณตรงเองก็เข้ามาเป็นประธาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร ระบบด้านการเงินภายในของบริษัท Indeem นะคะ คุณตรงเองก็ เคยอยู่เบื้องหลังในการบริหารระบบด้านการเงิน ของบริษัทที่มีชื่อเสียงมากมายหลายแห่งในประเทศไทยมาแล้วนะคะ ท่านที่สองก็คือคุณโจ้นะคะ สมภพปั้นศรี คุณโจ้ก็ เข้ามาเป็นผู้บริหารนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ ต่างๆของประเทศนะคะ รวมไปถึงยังเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการดีลแล้วก็นำ partner ระดับ ประเทศนะคะ เข้ามาอยู่ในองค์กรของบริษัท Indeem ด้วยนะคะ ท่านที่3ก็คือคุณโอมนะคะ รวีพัฒน์ รวีเผ่าพงศ์นะคะ คุณโอมก็เข้ามาเป็นผู้บริหาร ฝ่ายปฏิบัติการนะคะ ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านการบริหาร ธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วก็ เคยประสบความสำเร็จใน ธุรกิจเครือข่ายมาแล้วในระดับ หลักพันล้านบาทมาแล้วนะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการดูแลระบบการทำงานทุกส่วน ของ Indeem นะคะ แล้วก็ยังเป็น ผู้ที่คอยอัปเดตข่าวสาร ของบริษัท Indeem ให้กับเหล่าสมาชิก Indeem ได้ รู้แล้วก็ ทุกเรื่องเลยนะคะของ Indeem นะคะ ท่านที่ 4 ก็คือคุณแนนนี่นะคะ คุณแนนนี่ก็ เป็น ทั้งนักร้องนักแสดงนะคะ ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักกันพอสมควรนะคะ คุณแนนนี่ก็เข้ามาเป็น ที่ปรึกษาแล้วก็ฝึกสอนงานให้กับเหล่าสมาชิก Indeem นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็มีทักษะความรู้ด้านงานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะ ยกระดับการทำงานของบริษัท ให้ พัฒนาขึ้นนะคะ ท่านสุดท้ายก็คือคุณนันนะคะ นันพัฒน์นามสอนนะคะ คุณนันนี่ก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทั่วไปนะคะ ก็มีประสบการณ์ เคยดูแลบริษัททุกด้านนะคะ การจัดการภายใน ของบริษัททั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เพื่อรองรับยอดขายของบริษัท Indeem ด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็น ทีมผู้บริหารของ Indeem นะคะ ซึ่งทำให้ เราเหล่าสมาชิก Indeem มั่นใจและเชื่อมั่นในตัวแทน ในตัว ประธานนะคะของบริษัท Indeem เรานะคะ แล้วก็ ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็วันนี้ก็ ออกมา พูดเกี่ยวกับ ประธานแล้วก็ผู้บริหารของ Indeem เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ